สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่น้อย
ก็
คุณน้อยเกาะเชือกไง
อันนี้น่าจะเป็นทริปที่2แล้วที่
จริงๆต้องเกาะเชือกอย่างนั้นต้องไปอย่างนั้นต้องไปอย่างนั้น
โอ้ ย
เหนือ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ยอม
จะคงไปถึงไหนวะเนี่ย จะ adventure ถึงไหน adventure เหลือเกิน ไม่ได้สนใจกูเลย ก็ ต้องบอกกันว่าหลังจากที่เราได้งบประมาณมาก้อนหนึ่งนะครับ
เรือมันท่วงอยู่เรือมันก็บินไม่ไปสักที
หลังจากที่เราได้งบประมาณมาก้อนหนึ่งในการที่เราจะ มาตรวจน้ำ ที่นี่กันแล้วก็
เท่าไหร่งบอะไร300,000
งบที่ได้มา300,000แต่ว่าโดนจั่วหัวคิวไปหัวคิวมาเหลือ
หวานมึงอย่ามานี่
4-5 พัน
มึงอย่ามานี่อย่าไปนู่นอย่าไป
ก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันดีเนาะ ก็ เฮ้ยฟินจริงๆว่ะถ้าไม่มีใครลงมาไม่รู้จริง
จริงป่ะ
เฮ้ยสนุกจริง
คำเก่งจัด
อยากให้ลงอยากให้ลง
เฮ้ยจริงจริงนะสนุกจริงนะ
ไม่เอากูไม่ลง
ตัวมัน
ฮะ เฮ้ยจริง
ไอ้คิด ไอ้คิด
ตอนนี้ไม่ได้กลัวอะไรกลัวเชือกนี้ขาดอย่างเดียว ถ้าเชือกขาดแล้วมึงราคานะ สนุกมากๆเลยใช่ไหมครับ
มันกลัวนะหน้ามันกลัวนะ
คือทริปนี้ต้องบอกกันก่อนว่า
ไม่ถ้าตีนไปโดนหัวพี่น้อยเมื่อกี้เรา
เดี๋ยว ขอนั่งบนเชือกหน่อย
มันต้องนั่งแล้วมันฝืน
ฮะ
มันฝืน
เฮ้ยฝืน
จะนั่งทำไมอะ
เหรอจริงป่ะ
เหนื่อยหรือเปล่าล่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยนั่งได้
ปล่อยตัวตามแบบพี่น้อย
ปล่อยตัวตาม
ฮะ
ปล่อยตัวตามน้ำไหลไหล
เดี๋ยวก่อน
เอาใหม่ไหมโอ๊ย
เอาละ
เฮ้ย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 
ไม่มีอะไร ใจเย็น ใจเย็น
เออนั่นแหละ ไม่ใช่มันฝืนอย่างเงี้ย
เกาะอย่างนี้เบาอ่ะ นั่งยังไง
เฮ้ยไหวเปล่า
เฮ้ยไม่เป็นไร ก็ ค่อนข้างดีนะครับที่
พอแล้ว
กล้องมันสั่น
ฮะ
เดี๋ยว
เหนื่อยวะ
กูหาจนท้องแข็งแล้วอ่ะเอออย่างนี้ง่ายกว่า
ปวดกราม
โอเคเห็นไหม
เห็นเลย เห็นบรรยากาศด้วย
สนุกสนานมากครับวันนี้ คือตอนแรกคิดว่าตอน
หวานเดี๋ยวนะ
เมื่
ต้องตั้งอย่างงี้
อประมาณ1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยกะว่าเฮ้ย
พี่โจถือใส่ไว้เผื่อ
เราคงไม่ลงน้ำแน่เลยว่ะเพราะว่า น้ำที่อะไรวะ
ต้องเก่งต้องเก่ง เฮ้ยอย่าดึงไว้มั่งนะ
เหมือนปลาพยูนเกยตื้นเลย
ไม่ได้ เดี๋ยวร่วง
ไม่ได้ป่ะ
เหมือนปลาพยูนเกยตื้น
หวานอย่าตีตวัดนะ
เออไม่เอา
ต้องนั่งแบบนี้ว่าถึง
เชือกดี
เอาอีกแล้ว adventure อีกแล้ว คงตลอดคงมาต
เขาเก่งกับอยู่ดิไม่น่าลงไปเล่นกับมันว่ะ
ก็ใช่ดิเขา
ลงมาดิ ลงมา
ทำงานกู้ภัยมา10 กว่าปี ไปมาหมดทุกที่ เดี๋ยววันที่นี่
ไม่ใช่ไป
เฮ้ยเฮ้ยน้อย
เอ้
โอ้ยเสียว
ย
พี่เทส
อย่าเล่นแผงดิเดี๋ยวมันจะไม่ไอ้นี่
ไป พี่เทส พี่เทส
ฮะ
มันเกาะ
ว่าไง
ไปมาหมดทุกที่
ฮะ
แต่ไม่เคยไป ไปไม่เคยทัน
<laughs>
เสียว
สักที
นี่ถึงแล้วเหรอ
ไป
ยัง
ยังไล่โค้ง
เออ มันดีมากๆเลย
ระวังโดนนี่นะต่อ
โอเคเอาใหม่ไหมเอาคลิปใหม่
เอามา